สูตรต่อมาครับลงวิภัตติแล้วนะมีการแปลงครับ เพราะฉะนั้นเวลาแปลนะ เราเราลงตติยาภัตติด้วยสูตรนี้นะ อัตริจะเพราะนั้นเราแปลว่าอะไรต้องแปลว่าอันครับ แปลว่าอันนะ ไม่แปลอย่างอื่นนะ เพราะเราลงด้วย ด้วยสูตรนี้นะ อาโตนี่นะ ตัดบทครับ เอออโตนาแล้วเอนะไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับ ที่ เอา คู่มือสนธิเอาหรือไปลบตัวไหนเนาะ ไปลบซะแล้ว นันเรียนบาลี เราไปลบเฉยเลย เดี๋ยว อ๋อ ขอโทษขอโทษคลิกข้ามช็อตนิดนึงนะ กลับมานิดนึงครับ นี่จ่าศัพท์นะจ่าศัพท์ จ่าศัพท์มีอาอาวุตะ ทุตยะนะรวบรวมการลงตติยพัฒน์ในอัตอื่นจากเนื้อความที่ แสดงการลงตติยวิภัตติไว้แปดสูตร นอกเหนือจากแปดสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ลงตติยวิภัตติ นี่ แปดสูตรนี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด รวมทั้งตัวนี้ครับ แปด อ่าเพราะนั้นอัด ที่นอกเหนือจากสูตรที่ลงวิภัตติ แปดสูตรเนี่ยนะ เขียนนะ นี่ นับใหม่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ได้แก่อะไรบ้าง นี่อิทัมภูตลักขณะกริยาภวคะนี่ แล้วก็ในที่ประกอบด้วยปุพพะ ศัพท์เป็นต้น แล้วก็ ในอัต การเวลาระยะทาง อัตปฐมาวิภัตติอัตกรรม มันจะมีเป็นต้นครับ อ่าตรงนี้นะ เรียบร้อยแล้วครับเพิ่มนะทีนี้มาดูตัดบทนะ นี่นี่นะนี่ ตัดบทเป็น นากับเอนะ นี่โดยคำว่าเอนะเป็น อวิภัตติกะนิเทศ คือบทที่ถูกแสดงโดยไม่ปรากฏวิภัตติมันมีสองในนะก็คือในนี้ ในนี้ มันมีในแรกคือลงวิภัตติแล้วก็ลบทิ้ง ลงวิภัตแล้วก็ลบทิ้งกับไม่ลงวิภัตครับ ได้สองในนะ แต่ว่าผมเขียนแค่ในเดียวคือลงวิภัตมาลงสี่ก็ลบ ลบสี่ไปครับนี่อย่างนี้ เอนะ นี่เอนะเนี่ย ลงสี่ลบ ลบสี่ครับ เขาเรียกว่า อวิภัตติกะนิเทศ หรือไม่ลง เออ หรือไม่ลงครับ ไม่ลงก็เรียกว่า อวิภัตติกะนิเทศเหมือนกัน นะเขียนนะ เอาได้สองในเลยผมเอาเอาหมดเลยครับ โอเคนะเพราะนั้นฟิลตัดบทกี่บทนะกี่นี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปั่นจิ้งหรีดครับเดี๋ยวปั่นจิ้งหรีดนะตัดสองนะปั่นจิ้งหรีดนะ ตัดบทครับอโตติเอกังปะทางนาติเอกังปะทางเอนาติเอกังปะทางวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทางสุตันติทัตตะพังอโตติเอกังปะทางนาติเอกังปะทางเอนาติเอกังปะทางวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทางสุตันติทัตตะพังอโตติเอกังปะทางนาติเอกังปะทางเอนาติเอกังปะทางวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทางสุตันติทัตตะพัง เอาแปลสูตรแปลสูตรก็ดูตัวตามมาก่อน ส่วนไหนตามมา ให้เห็นตัวตามมานะ ไกลเนอะคนละกันเลยนะ โอ้โหนี่ ที่มีตัวตามมาไหม ไม่บอกนะ ไม่บอกนะครับอ๋อนี่นี่อโตเนนะใช่ป่ะอโตเนนะตัวไหนตามมาครับ ฟิล อ่ะ หลังจากการแปลงนาเป็นเอนะมีอะไรตามมาไหมไม่มีเนาะ อ่ะไม่มีนะครับนี่ เพราะนั้นตัวไหนเป็นนิมิตอ้าว ส่วนประกอบ องค์ประกอบของวิธีสูตร ตัวนี้เป็น อาเทสาวิธิ ใช่ไหม แปลงครับ ตัดบทตะกี้ตัดบทเป็น นากับ เอนะอ้าว ตัวไหนเป็นการี ตัวไหนเป็นการิยะ อานาเป็นการีการิยะคือ เอนะนิมิตคือ อาโตนะ เออ อันนี้ทีตังปะทังอ่ะว่าสิ อันนี้ทีตังปะทังกาเรนิธิตังกริยังภาเวตัสสะเหตุนิมิตันตุตเพทากังวิเศษานังอานิธิตังปะทังกาเรนิธิตังกริยังภาเวตัสสะเหตุนิมิตันตุตเพทากังวิเศษานังอานิธิตังปะทังกาเรนิธิตังกริยังภาเวตัสสะเหตุนิมิตันตุตเพทากังวิเศษานังได้แล้วเนาะ บทที่ยังไม่เสร็จยังไม่ สำเร็จนะครับ เรียกว่าการีคือตัวนี้ บทที่ สำเร็จแล้วหรือ วิธีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่า การิยะคือตัวนี้ ส่วน นิมิต นิมิตคือตัวตัวนี้ใช่ไหม ส่วนที่เหลือก็เป็นวิเศษณะของตัวนั้นๆน่ะ ได้แล้วนะ ไปได้ไวเนาะ ดูแปลนะครับ แปลแบบง่ายๆแล้วนะนี่แปลแบบง่ายๆครับ ต้องใส่ปโลมาอย่างนี้อ่ะดูนะครับเอาแบบลูกทุ่งมาแล้วนะทีนี้แบบหลักการครับ นาวานาวิพัตปโลอันเป็นเบื้องหลังอโต จากลิงอันมีอาการันนะครับ หรืออะอาการันก็เลยนะจบเลยนะครับเอนะแปลงเป็นเอนะโหติย่อมเป็นย่อมเป็นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ที่แปลแบบลูกทุ่งนี้ เราแปลแบบมีหลักการนะต้องใส่อะไรนะครับ ตัวนี้เป็นอปทานต้องใส่ตัว ปรศัพท์มารับ ตรงนี้เป็นปรุงลิง เป็นปรุงลิงนะ นา เป็นลิงสามัญจะเป็นปรุงลิงก็ได้นปรุงสกลิงได้ถ้าเป็นนปรุงก็ใส่เป็นปรังครับ ปรัง ได้ทั้งสองนะ ได้แล้ว ส่วนนี้มีสามบทนะเป็น อาเทสะวิธิครับ มี อะไรอีกไหม ปรังก็เป็นพหูพจน์เนี่ย นี่อ่ะแปลวุติครับ นาอันว่า นาวิภัตปโรอันเป็นเบื้องหลังอาการาจากอาอักษร ยาติย่อมถึงเอนัง ซึ่งความเป็นเอนะตรงนี้เป็นภาวะโลปะครับ ภาวะโลปะนะเวลาแปลใส่ภาวะมาด้วย ความเป็นอ่ะ ภาวะแปลว่าความเป็น อบอยนะตรงนี้เป็นภาวะโลปะ ลบทิ้งเรียกอุตระโลปะ สมาธิครับ สมาธิที่มีการลบบทหลัง ลบบทหน้าก็มีนะ ลบบทหน้าก็มี อย่างเช่นนามและรูปอะ ไม่ใช่นะ รูปภพรูปภพ นี่นะครับ รูปัสสะ รูปัสสะพะโว ใช่ไหม รูปังครับ พะโวอำนาจภพรูปัสสะแห่ง แห่งรูป คือ รูปภูมิอะ รูปังชื่อว่า รูปะ รูปะแปลว่า รูปภพครับ อ่า ลบ ทับตัวหลังไปเรียกอุตระโลปะสมาส ตัปปุริสสมาส ที่มีการลบบทหลังนะอ่ะมาดูครับ แปลงรอบหนึ่ง นาอันว่านาวิพาทปโรอันเป็นเบื้องหลังอาการาจากอาอักษรยาติย่อมถึง เอนัง ซึ่งความเป็น เอนะ เอนะนะ ตัวนี้มันเหมือนกันนะ นา กับเอนะ มันเป็นปฐมากับปฐมาเหมือนเลยนะ ใช่ไหมเฟล เพราะฉะนั้นใส่โหติมาใช่ป่ะ เออโหติตัวนี้เป็นวิกติกัต ตา อาตมานะครับหิอันว่าหิวิภัตโหติย่อมลง ย่อมลงนะ หีนา อ๋อเดี๋ยวทำต่อนะครับหิเดี๋ยวค่อยค่อยลงทีหลัง ลงไว้ก่อนนะเพราะนั้นนา เราทำตัวรูปก่อนครับ ถ้าลงหีก็ยังมีการแปลงนะยังไม่เสร็จนะครับ รีบเหลือเกินนะ ลงวิภัตซะ ตัวนี้แปลว่า ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยด้วยทางนะ ถ้าเราลง ลงตัวนี้นะ ปัตตริจานะ ลงในอันกัตตริจาเราต้องแปลแค่ อัน อันนะครับแปลว่าอันนะ ถ้าลงลงพวกนี้ก็แต่ว่าให้ฝึกแปลนะครับทีนี้ให้ฝึกแปล ถ้าลงด้วยสูตรว่า กาลเนตาติยา ก็แปลว่าอะไรด้วย แปลว่าด้วยนะ ถ้าลงในสูตรนี้ครับอย่างข้างหน้านะลงในสูตรนี้ถ้าลงในสูตรนี้แปลว่า อัน ถ้าลงในสูตรนี้แปลว่าด้วย ที่เหลือเนี่ย มันลงในสูตรอื่นครับ อ๋อก็บรรดา นี่ไง อ๋อไม่แมวละไม่ให้ดูละ เกะกลับนะครับย้อนไปย้อนมา อ่าเข้าใจนะ นี่นี่สูตรเนี่ย นี่เห็นไหมแปดสูตรเนี่ย ที่ลงตติยาพัฒน์อ่ะ ถ้าเราลงสองสูตรนี้ ตรงนี้แปลว่าด้วยตรงนี้แปลว่าอันใช่ไหม อ่าถ้าลงอันนี้แปลว่าเพราะ เพราะเพราะ เออ นั่นแหละ เนี่ย ถ้าลงด้วยสูตรนี้แปลว่า โดย โดยโดยโดยข้างทางวิเศษณะ เออเป็นต้นเนี่ยแหละเข้าใจนะ โอเคนะครับอ่ะทำตัวรูปเลยว่ะ แต่ว่าให้แปลหมดนะ ให้แปลหมดนะครับ บริกรรมครับพุทเทนะ เสร็จแล้วก็หยุดก่อนครับส่วนพุทเทหิเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอ้ผมไม่ลงวิภัตก่อนเลยแสดงไวมาก จะรีบจบถึงไหนเนาะ มันมันลงเนินแล้วนะมันไวได้นะ พุทเทนะศัพท์เดิมคือพุทธารังพุทธาลงนาตติยาวิภัตด้วยกัตตาริจะหลังจากอาการันแปลงนาเป็นเอนะด้วยอาโตเนนะแยกพยานาธาออกจากสระอะด้วยปุพามาโททิตมัสสารังสเรนะวิโยชาเยโรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสัพยาติมีสระโรเปตุปกตินามมยนาธาเปกกัสระเอด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นพุทเตนะแปลว่าด้วยพระพุทธเจ้าโดยพระพุทธเจ้าอันพระพุทธเจ้าตามพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าด้วยทางพระพุทธเจ้าพุทเตนะศัพท์เดิมคือพุทธรังพุทธลงนาตติยาวิภัตด้วยกัตตาริจะหลังจากอาการันแปลงนาเป็นเอนะด้วยอโตเนนะแยกเปนะทาออกจากสระอะด้วยปุปมาโทติตามะสารังสเรนะวิโยชาเยโรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยาติมิสระโรเปตุปกตินามเยนะทาเปกกัสระเอด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นพุทเทนะแปลว่าด้วยพระพุทธเจ้าโดยพระพุทธเจ้าอันพระพุทธเจ้าตามพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าด้วยทางพระพุทธเจ้าพุทเทนะศัพท์เดิมคือพุทธรังพุทธลงนาตติยาวิภัตด้วยกัตตริจาหลังจากอาการันแปลงนาเป็นเอนะด้วยอโตเนนะแยกเปนะทาออกจากสระอะ ด้วยปุปมาโทติตามะสารังสาเรนะวิโยจาเยรบสลานะเพราะสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปติยาติมีสระโรเปตุปกตินามยนะทัพประกอบกับสระเอด้วยนะเยบรังยุเตสาเรโรเป็นพุทเทนะแปลว่าด้วยพระพุทธเจ้าโดยพระพุทธเจ้าอันพระพุทธเจ้าตามพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าด้วยทางพระพุทธเจ้า พักก่อนนะ